ค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเป็นโฮมใจเบิ่งแยงลูกหลาน คนทุกข์คนยากนี่แหละผู้ขาก็แบบปลาบปลื้มแบบเว้าแบบเว้าบ่ถูกเลยดีใจ <laughs> โดย ฮอดถึงผู้ขาแล้วเด้อโดย
โดยโดย โดยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศ และก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงก็ มาหาน้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ยหรือว่าครอบครัว มีน้องน้ำเพชรพี่น้องเนาะอยู่บ้านแก้งกระเบาเหนือพี่ได้พี่น้องเอ้ย ซึ่งมามื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงก็ สิมาเป็นสะพานบุญในทางพระอาจารย์อยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางพระอาจารย์เพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเรียงนามดอกพี่น้องเนาะ ซึ่งมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็บ่เชียงก็สิมาชี้แจงชื่อที่ให้ทางครอบครัวแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเนาะเพราะว่าทางครอบครัวแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นก็หาที่ รอตัวหญ้าก็ไล่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเรื่องความกว้าง กว้างคุณกว้างแล้วก็ยาว บ่เชียงยังบ่ทันได้ฮู้ดอกพี่น้องเนาะต้องไปถามกันอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทาง แม่น้องน้ำเพชรเนี่ยเพิ่นว่าไล่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เลย ไปซะโอเคพี่น้องเนาะจังไดก็ไปเบิ่งไปฮับไปชมนำกันพี่น้องเนาะว่าสิกว้างยาวเท่าใดประมาณเท่าใดพี่น้องเนาะไปพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่เชียงก็เข้ามาฮอด ที่แล้วพี่น้องเอ้ยที่กำลังสิชี้แจงชื่อให้ทางครอบครัวของแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังรอทางในบ้านมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นเนาะบ่เชียงก็สิไปทักทายทางครอบครัวของแม่น้องน้ำเพชรก่อนพี่น้องเอ้ย ซื้อปาเตมาให้ทางน้องน้ำเพชรมื้อนี้พี่น้องเนาะหาก้อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาก่อนหน้าเพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่าแซ่บหลายพี่น้องเนาะ มามื้อนั้นบ่เชียงก็บ่ได้ซื้อมาพี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวจี่มาฝากเพิ่นมื้อนี้เนาะ โธ่
โดยสบายดี
สบายดีเด้อ เด้อเนาะ
เออ
เอื้อยนี่ไม่อันนี้
โดย
ถือว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ จะว่าสิตกธรรมจักรอันนี้บ่อันท่านได้ถ่ายทำแล้วธรรมจักรอันนี้เนาะ
โดย ฝนสิตก
โดย
โดยเดี๋ยวก็ลูก
มาถ่านานนะบ่เอ้ย
โดยมาถาดนเติบแล้ว
โดยเป็นจังใดเนาะอันเพิ่นได้แทกหยังเรียบร้อยแล้วบ่
ยังเพิ่นยังบ่ทันได้แทกยังถ่าพ่อบ้านเพิ่นมาแทกโดยมาเบิ่งนำกันนี่แหละ
โดยก็คืออัน จุดบริเวณนี้เนาะเพิ่นกำลังสิแบ่งให้
โดยแม่นแล้ว โดยเพิ่นสิแบ่งบริเวณนี้แหละไป ฮอดพุ่นกายรักษาภัยไปเพิ่นว่าน่ะ
โดย ก็ถือว่าอัน งามเนาะติดถนนหนทางพี่น้องเอ้ยหม้องเพิ่นชี้แจงทางอันอ้ายเพิ่นอยู่นำกันเพิ่นสิแบ่งให้
โดย
โดย โอเคจ้ะจังไดก็รอทางอัน
โดย แล้ว
พ่อบ้านมาก่อนเนาะ
โดยแม่นแล้วผู้ขาโทรหาเพิ่นเลย
โดย น้องน้ำเพชรบ่เสียงซื้อ
<laughs>
ปาเตมาให้เด้อมื้อนี้เด้อ
เออทั้งนี้
<laughs>
ทั้งนอกน่ะสิเอาก่อนแหละ
เออคนนี้เพิ่นฮู้ก่อนนี่เนาะฮู้จักกินแล้วนี่
โดยวันนี้ฮู้ก่อนแหละเอ๊ะว่าแม่ลูกพอเชียงเอามาหาเจ้าอยากกินเฮ็ดอะไร
<laughs> เอาล่ะ หาก้อนเนาะ
โดยขอบใจหลายๆโดย
หากินแล้วเด้อ <laughs>
ทางนอกน่ะสิกินก่อนละพวก
นะถือว่า
โดยลูก
รอจักหน่อยซะเนาะเอื้อเนาะ
โดยรออีกจักหน่อยเพิ่นติดอันนั้นค่ารวมเพิ่นก็เลยมาช้าหน่อยนึงโดย
โดยโอ้แม่เนาะเวียกงานก็หลาย
แต่ไปหาเพิ่นน่ะตั้งแต่อันเช้าพุ่นแหละ
ถือว่า โดย
โดยเพื่อเพิ่นมาเพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านเทิงพ่อบ้าน
เนาะถือว่าอันกินข้าวกินน้ำเบิดแล้วบ่
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
ยังบ่ทันได้กินอยู่เนาะ
โดยแม่นแล้ว
แล่นแต่เช้าหุ่นโซไม่รู้
ไปแต่เช้ายืมรถซาเล้งเพิ่นก็ซาเล้งตายยังว่า
<laughs> โอ
เปลี่ยน้อันยังหลอดไฟอันน่ะอีก กำลังสิไปอันหาเพิ่นหั้น
แพงรถ
โดย
500-600
<laughs> จังใดก็รอจักหน่อยซั่นเนาะ
โดย โดยโดยรอถ่ายอีกจักหน่อยโดย
โดยเนาะกินอันปาเตเด้อล่ะเด้อกับมันอ้ายเนาะ
โดย
<laughs>
เห็นคืออันนั่นคักแท้น้ำพริก
โดย โอเคพี่น้องเนาะรอจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
โดย เอาเด้อ
ครึ้มไปหน่อยเนาะฝนสิตกบ่จักอันนี้
อือ
โธ่
โดยลูก
มาโอเคพี่น้องเนาะก็ เบิ่งนำกันจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นที่ ก็บ่ฮกปานใดดอกพี่น้องเนาะมีแต่หญ้าไผ่ตำลึงซื่อพี่น้องเอ้ย ติดถนนหนทางโอ้งามพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ อ้าว เฮ็ดหยังล่ะนะ ระวังน้ำเด้อ ใส่บ่เกิบนะ ระวังเด้อน้ำเด้อไอ้ น้ำกกมักกะทันเด้ นี่แหละพี่น้องเนาะทางอัน ทางผู้บ้านเพิ่นก็กำลังแทกให้อยู่พี่น้องเอ้ยดูนะเข้าในเพิ่นเนาะ ไปโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็รอทาง พอเพิ่นเทออกมาเพิ่นจังถามว่ากว้าง ประมาณเท่าไหร่พี่น้องอีเนาะตอนนี้ก็ทาง พอเพิ่นก็ได้แทกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องอีเนาะเดี๋ยวไปทักทายสบายดีทั้งพ่อเพิ่นเนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อ โอ้ยเด้อโทษเด้อพ่อนี่ไม้จังน้อยเนาะ เด้อ เป็นจังไดเนาะอันกว้างยาวเท่าไหร่เนาะพ่อ
เบิ่งแคมทางเลขเก้านี่เลขเก้าอาเส้นแดงนี่หั่น 25 เมตร
โดย 25 เมตร
บัดนี้เส้นโตทิศ เหนือนี่หั่น16 เมตร
16
ตัวนั้นน่ะมัน ตัวนี้นี่25 เมตรแล้ว แทรกตัวนี้ลงไปนี่ เบื้องทิศตะเวนออกนี่14 เมตร
อ๋อแต่ว่าอยากแบบเสี่ยวแน่นจังน้อยเนาะ
มันเป็นดินนั่นเจ้ย
ดินเจ้ย
ดินข้างหมูมันซะ
โดย
ดินเจ้ย
เท่ากับ 25 25 คูณ 14 โอ้ อันนี้ดินมันเสี่ยวไปเนาะพ่อเนาะ
ดินมันเสี่ยว มันบ่เสมอ พอเฮาแต้มหนึ่งลัดนี่มันจะทอกัน ธรรมดามันต้องเอาไม้แมตแทกให้
โดย โดย
มันจังสิฮู้จัก
โดย โอเคแล้วซะเนาะ เจ้า เจ้า
แต่ว่าทั้งพื้นมันนี่กับตัวนี้นี่มันทอกัน 25 กับ 25
โดย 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 โอเค บัดนี้พี่น้องเนาะ ก็สิได้ให้ทางพ่อเพิ่นจดเอกสารหรือว่าผู้มอบแล้วก็ผู้รับอันนี้เนาะ
แม่น
ขั้นตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย
มีทางประกอบเอกสารให้
โดย โอเคเนาะ บัดนี้ก็สิให้ทางพ่อเพิ่นอ่านแบบทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้มอบพี่น้องเอ้ยเนาะ จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใบยั่งยืนการซื้อขาย ข้าพเจ้า ท้าวพรนรินทร์ อายุ 39 ปี สัญชาติลาว อาชีพทหาร อยู่หน่วยที่ 2 บ่ บ้านแก้งกระเบา เมืองไชยบุรี แขวงสะหวันนะเขต มีจุดประสงค์ขายดินปลูกสร้างให้แก่นางเรืองพร บุภาสิริ มูลค่าทั้งเบิด 45,000 บาท ได้ขายให้แก่นางเรืองพร บุภาสิริ อายุ 32 ปี บ้านแก้งกระเบา เมืองไชยบุรี แขวงสะหวันนะเขต อาชีพเฮ็ดนา ซึ่งท่านมีจุดประสงค์ซื้อเพื่อเป็นดินปลูกสร้าง ในวันที่ 19 เดือน 8 2022 และมีท่านนางวาสนาเป็นพยาน ได้จ่ายเงิน 45,000 บาท ส่วนยังเหลือ บ่เหลือแม่นจ่ายสด นับตั้งแต่วันที่ 19 เดือน 8 2022 ได้จ่ายให้ครบถ้วนตามเงื่อนไข ข้าพเจ้าผู้ขายขอยั่งยืนว่าสินค้าขายให้ผู้เกี่ยวนี้เป็นของข้าพเจ้าแท้จริง ถ้าว่ามีปัญหายุ่งยากเกิดขึ้นมาตามภายหลัง ข้าพเจ้าจะรับผิดชอบตามระเบียบกฎหมายของบ้านเมือง ให้เจ้าของทรัพย์เดิมในคดี ดำเนินคดีตามระเบียบกฎหมายของบ้านเมือง ถ้าว่ามีข้อผิดพลาดนะ มีผู้มาทวงถามหา สัญญาฉบับนี้ได้อ่านสู่กันฟังสองฝ่าย แล้วจึงได้ตกลงเซ็น มีพยานสามคนเซ็นยั่งยืนถูกต้องตามสัญญาฉบับนี้ มีผลศักดิ์สิทธิ์นับแต่มื้อลงลายเซ็นเป็นต้นไป ที่บ้านแก้งกระเบา วันที่ 19 เดือน 8 2022 เซ็นผู้ขาย พรนรินทร์ ผู้ซื้อนางเหลืองพร ในบ้านเพิ่นเซ็น หัวหน้าหน่วยเพิ่นเซ็นตัวนี้
โดย โดย โอเคเนาะ สะเนาะ ถือว่าทั้งรายชื่อทั้งผู้ขายและก็ผู้รับ ถือว่าลงในบันทึกเรียบร้อยแล้วเนาะ โดย บัดนี้ก็บ่เสียงก็สิเอาเงินให้เอื้อยนะ ก็มอบให้ทางผู้อันนี้เนาะ ผู้รับเงินโอเคพี่น้องเนาะบ่เชียงก็สิเอาเงินจำนวน45,000พี่น้องเอ้ย มอบให้ทางแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเนาะแล้วก็มอบส่งต่อจากเจ้าของที่ที่เพิ่นมอบขายให้ภายในมื้อนี้พี่น้องเนาะ ใส่ขันนี่ก่อนพี่น้องเนาะอ๋อโต เอ้ยอ่ะ
โดย โดย
ดูเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โอเคเนาะถือว่า
โดย
มอบให้แล้วก็ บ่เช็คเบิ่งก่อนบ่เอ้ย
โดยเช็คนับมันก่อน
โดย ฮ้อนเนาะ
โดยไหนข้อสอง
เดี๋ยวมึงกล้องเขาลูก
ยิ้มหน่อยแม่
ยิ้มแต่แม่เป็นไง
โอเคเดี๋ยวเราไปเนาะมีที่เป็นของตัวเองนะบัดนี้ก็ต่อไปก็ สิได้ดำเนินการเฮ็ด เพื่อนเฮ็ดซ่านกันต่อไปบัดนี้เนาะแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้า มีของตัวเองแล้ว
โดย
โอเคขอบจ้ะ
โอเคเนาะเว้ยเนาะ
โดยขอบใจหลายๆ
โอเคเนาะสเนาะ ก็ถือว่า แล้วเนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะโอ้ดูขอบมุกขอบใจทั้งพ่อหลายๆเนาะ โอเคบาดนี้เนาะพร้อมหน้าพร้อมตาบัดนี้เนาะ ดูเอาเก็บใบไว้ก่อนก็ได้
โดยเก็บใบไว้ก่อนลูก
ถือว่า ซื้อเป็นที่ดินเป็นเทียมห้อยเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ ความยาวนี่ก็25เนาะกว้าง16
โดยแล้ว
พี่น้องเอ้ย45,000เนาะเพราะว่าทั้ง ที่เจ้าของเพิ่นนี่ก็ เพิ่นอยากซอยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อยากขายดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้ง นี่แหละคือสงสารช่วยเหลือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้อยากขายดอกเพิ่นว่าแบบเพิ่นแบ่งปันให้
แบ่งปันเนาะสิว่ากัน
แบ่งปันให้อยู่
เจ้าของดินบ่อนเจ้าของเฮือนบ่อนผู้ขายอยู่หั่นแหละเพิ่นปันให้
เพิ่นเจ้าของเงินเพิ่นนั่นแหละเพิ่นอีดูสงสาร
โดย
แบ่งปัน
ถ้าแบ่งสาขาปกตินี่แพงแน่เนาะเอ้ยเนาะ
โดยแพงพอมันเป็นดินหน้าทาง
ดินหน้าทางนี่ราคาสูงพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
นี่เพิ่นก็แบ่งให้ขายตาม ช่วยเหลือกันเนาะ
อย่าพาออกก่อนเพิ่นถ่ายแล้วก่อน
ก็บ่แล้วหั่นแหละ
เอาออกก่อนจะเอา โดย
ถือว่า
ลูกก็หิวนม
หิวนมบ่ยังบ่ทันได้กินนมบ่
ให้นั่นโดย
โอ้ถือว่าอันกินนมป่องอยู่บ่ โอเคเนาะอัน บัดนี้อันค่าเซ็นในบ้านอย่างเดี๋ยวจังไปจ่ายที่ดังเนาะเว้ยเนาะเดี๋ยวเฮาสิมอบเงินให้เจ้าเด้อ
โดย
เดี๋ยวส่วนที่เดือเนาะ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็มีแต่
เดี๋ยวลูกเฮ็ดหยังบัดนี้
รักษาแล้วก็มาปัวมาเปลงเอาเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้เด้อ
โดยสำหรับผู้ขาก็ดีใจแห้งแล้วบอก
โอ้สุดๆได้เลยเนาะ
โดย
เพราะว่าบ่เคยได้แบบนี้เนาะ
โดยบ่เคยได้เคยมีหาจนว่าเฒ่าอะไรไป จนซำนี้แล้วก็ยังบ่มีเงินมีความซื้อมื้อนี้ผู้ขาขอบใจหลายๆแล้วก็แบบเว้าหยังก็แบบมันอะไร
กำลัง
ดีใจจนบอกบ่ถูก
แม่นเฮาก็เข้าใจอยู่เนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเนาะถือว่า นี่แหละ
โดย
เจ้า
ทำบุญทำกุศลเพิ่นให้บุญ
เนาะ
โดย
ทำ
โดยก็มีแต่
ผู้ขาก็สิมาบัวระบัดมาทางให้มันแปลนแล้วก็สิพังลักหัวและ
โดย
เพิ่นได้นั่งกินนั่งทานเป็น
แม่เท้า
<laughs> เพิ่นดีใจเนาะว่าแบบว่าเนาะเป็นจังไดยายเนาะ
โดย
โดยดีใจหลายลูก
โอ้ สุดๆเลยล่ะเนาะ
โดย
สุขใจโดย้
โอ
มีบ่อนอยู่บ่อนเซามีที่พึ่งพาอาศัยแล้วสาธุบุญคำนำสู่เด้อ
ย โดย โดยโดยโดย
โดย
ขอให้นำคำนำสู่เพิ่นให้เพิ่นได้เป็นองค์พระธรรมอยู่ตลอด
โดยโดยโดย
เลือกไหมลูก
<laughs> เจ้าเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย โดยฟ้าผลก็มาอีกแล้วเนาะ
โดยพระผลเข้ามา
โดยดีแต่ว่ามีที่ส้นที่เช่าอยู่นี่เนาะ
โอ้ย
โดย ตามนี้เนาะสเนาะถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดยโดยเสร็จสิ้นแล้วโดย
ต่อไปนี่ก็เป็นที่ของเอ้ย
โดย
เรียบร้อยแล้ววันนี้เนาะ
โดย
โดยสุดท้ายนี่ก็
โดย
เดี๋ยวเฮาสิมอบเงินจำนวน 2,000 บาท ไปจ่ายค่าทั้งอันที่แจงทั้งในบ้านเพิ่นอีกรอบนึงเนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดยโดย โดยขาจำตาในบ้านเพิ่น
โดย โดย
โดย
โดย โอเคเนาะบัดนี้เนาะก็
โดย ชาวขอบมกขอบใจหลายๆโดย
มีแต่ให้เอื้อยแล้วก็อันยายเนาะยาย
โดย
ฝากขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะ
โดย
เนาะที่ซื้อดินตอนหญ้าให้ภายในมื้อนี้เนาะเพิ่นก็อยู่ทาง
โดย
ไทยเพิ่นแหละเนาะ
โดยโดย
ไอ้
ไว้ว่าทำไมน้องน้ำเพชรโดยนี่แหละผู้ขาก็ได้แล้วดินมาเป็นของตัวเองแล้วแล้วก็เพิ่นมอบเงินให้จำนวน2,000ให้ไปแล่นใบจ้ำตาพ่อบ้านโดย
โดย
ผู้ขาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเป็นโฮมใช้เบิ่งแยงลูกหลาน คนทุกข์คนยากนี่แหละผู้ขาก็แบบปลาบปลื้มแบบเว้าแบบเว้าบ่ถูกเลยดีใจ <laughs> โดย ฮอดถึงผู้ขาแล้วเด้อโดย
โดยโดย โดยเนาะก็ขอให้
โดยน้องน้ำเพชรก็ได้หับแล้ว
เจ้า โดยโดยโดย
ดีใจบ่น้องน้ำเพชรเอ้ย ดีใจก็บอกเพิ่นเด้อ
ให้ยายฝากขอบคุณจักหน่อยเนาะเอาไม้ให้หนีบให้เพิ่นแหน่จักหน่อย
โดย
เอ้ย หลวงปู่
<laughs> ยายเนาะ
สาธุหลวงปู่เอ้ยนะมื้อนี้วันนี้เดี๋ยวนี้ คือพอเสียงนั่นเพิ่นได้มาแล้วได้มาแทกใบตาดินและได้มาปงเงินปงคำนำพ่อจุกเดี๋ยวเพิ่นเอาใบตาดินเพิ่นเฮ็ดให้หมดทุกอย่างแล้วฮอดแล้ว แล้วนี้แต่นี้นี่ต่อไปแล้วผู้ขานี่จ้ะ ขอส่งบุญส่งกุศลผลบุญให้คำสู่หลวงปู่เด้อหลวงปู่ หลวงปู่ขอให้ได้เป็นเจ้าองค์พระธรรมอยู่ตลอดชีวิต ขอได้สร้างกุศลผลบุญบุญค้ำมนต์สู่เด้อหลวงปู่เด้อให้นั่งกินนั่งทานชาติใดๆก็ให้เป็นได้เป็นดง เจ้าเศรษฐีผีมัง ให้เป็นเจ้าตอนบุญส่วนกุศลผลบุญหลวงปู่สร้างมันให้บุญค้ำมนต์สู่ให้สาให้ลือให้ซื่อให้โด่งให้ดังเด้อให้อยู่ดีมีสุขหลวงปู่คำคูณคำคูณคำคูณมันยืนนะหลวงปู่เด้
สาธุเนาะ บัดนี้
ขอบใจหลายๆ เด้อพ่อเด้อ สองพระองค์นี่ก็ดี
ถือว่า
มีสุข
ได้เป็นที่ของตัวเองแล้วบัดนี้เนาะ ก็ โอ้ ดีอกดีใจนำเรื่อยเด้อ โดย โดยเนาะ ก็ขอให้บุญนำค้ำชูตลอดไปเนาะ ภายในครอบครัวให้แต่มีแต่ความสุขความเจริญ
โดย
ให้มีแต่ร่างกายแข็งแรงตลอดไปเนาะ
สา
โดย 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 กับนี้ต่อไปเฮาก็สิขอตัวเดินทางแล้วบัดนี้เนาะ ถือว่าเรียบร้อยดีเนาะ โดย โดย เนาะ หากินข้าวกินน้ำบัดนี้เนาะ แต่ว่าข้าวเที่ยงก็ยังบ่ทันกินอยู่เนาะ
โดย
โดย โดย สบายดีเนี่ยเนาะ บัดนี้เนาะ <laughs> ฝนก็มาเลยพี่น้องเนาะ
โอ้ย
โอเคพี่น้องเนาะ ก็เรียบร้อยดีพี่น้องเนาะ ถือว่าซื้อที่ซื้อหยังแล้วก็ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ โธ่เนาะ พื้นที่ก็ยาว 25 พี่น้องเนาะ กว้าง 16 พี่น้องเอ้ย ตามหลักเพิ่นก็ เพิ่นอยากแบ่งขายให้พี่น้องเนาะ เป็นที่เจ้าของที่ต้นที่เช่าของแม่น้องน้ำเพชรอยู่ตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อีโตนเอ็นดูเนาะ เพิ่นก็อยากซอยแบ่งปันกันพี่น้องเนาะ โดย โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่เสียงก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางพระอาจารย์พี่น้องเนาะ แต่ว่าทางพระอาจารย์เพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเรียงนามพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ทางประเทศไทยพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยบ่เสียงก็มาซื้อดินซื้อหยังให้ทางครอบครัวแม่น้องน้ำเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ดีอกดีใจนำเพิ่นบัดนี้พี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็ติดตามอีกต่อไปพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นจั่งใดต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็สิได้มาบูรณบัดแปลงหรือว่ามาทำความสะอาดเนาะ ถางไม้ถางป่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ซึ่งเดิ่นหม่องขายนี่ก็ติดถนนหนทางพี่น้องเนาะ ปลอดภัยพี่น้องเอ้ย ถือว่าติดหมู่บ้านอย่างดีเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ก่อนอื่นพี่น้องเนาะ บ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เด้อเนาะ ที่ไว้วางใจให้บ่เชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะ โดยบ่เชียงก็บ่มีหยังที่จะตอบแทน ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้ทางพระอาจารย์ จงอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ ก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปเด้อเนาะ สาธุ โดย จั่งใดก็ก่อนอื่นเนาะ บ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามากดติดตามและรับชม และให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดพี่น้องเอ้ย โดยถ้าหากว่าบ่เชียงพูดผิดพลาดประการใด บ่เชียงก็ต้องขอโทษและขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ โดย จั่งใดก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าของบ่เชียงอีกต่อไปพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สบายดี